สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกทุกท่าน สวัสดีทุกๆคนนะคะ กลับมาพบกับแอดเช่นเคยนะคะ กับช่องคนดวงมหาเฮงนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เช่นเคยนะคะ แอดก็จะมาวางสูตรแนวทางยี่กีเว็บรวยนะคะ สูตรแนวทางยี่กีเว็บรวยนะคะ ของงวดประจำวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะคะ อ่าสำหรับรอบที่แอดจะเอามาทดลองวางนะคะ ก็จะเป็นรอบตั้งแต่วันอ่าของเช้าวันที่ สิบห้า แล้วนะคะ รอบที่ เจ็ดสิบสี่ เนาะ มันเที่ยงคืนมาแล้วนะคะ มันก็จะเป็นของวันใหม่แล้วนะ อ่า สูตรนี้นะคะ ก็คือเราจะนำไปเล่นนะคะ เราจะนำไปแทงของอ่างวดวันที่ สิบห้า นะคะ ตอนเช้ารอบที่หนึ่งเนาะเริ่มเป็นรอบที่หนึ่งได้เลย แต่ว่าตอนนี้ก็คือแอดจะมาทำสูตรให้ดูก่อนนะคะว่าอ่ามันใช้ยังไง ต้องทำยังไงนะคะ แล้วเราก็เอานำไปเล่นได้เลยในตอนรอบแรกของวันที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะอ่าเพื่อไม่เป็นการเสียเวลานะคะ ก่อนอื่นก็รบกวนกดไลค์ กดแชร์นะคะ กดคอมเมนต์นะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของแอดนะคะสำหรับนะคะสำหรับสูตรของเรานะคะที่จะใช้นะ ก็คือ สาม บนนะคะ เราจะใช้ สาม ตัวบนนะคะ คูณด้วย เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะ เลขที่แอดได้มานะคะทำสูตรขึ้นมานะคะ ได้เป็น สาม บนคูณด้วย เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะอ่าเรามาเริ่มกันเลยนะคะอ่าเราจะมาหารอบที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ เราจะมาหารอบที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ เราก็ใช้รอบที่ เจ็ดสิบสี่ ไปเลยค่ะ ก็จะเป็น ห้าหนึ่งสี่ นะคะ เราก็ใช้เครื่องคิดเลขกดไปเลยค่ะ ห้าจุดหนึ่งสี่ นะคะ ห้าจุดหนึ่งสี่ นะคะ ห้าจุดหนึ่งสี่ คูณนะคะ เราจะใช้คูณ เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะ เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะ อ่าแล้วมันก็จะได้ขึ้นมาแบบนี้ใช่ไหมคะ มันได้ขึ้นมาแบบนี้เนาะ เราจะใช้นะคะ เราจะใช้หลังจุดนะคะ สองตัวก็คือ ศูนย์ กับ ห้า เราจะใช้หลังจุด สองตัวก็คือ ศูนย์ กับ ห้า นะคะ ที่มันอยู่หลังจุดทศนิยมตัวนี้นะ อ่า แล้วก็จะมาแทงในรอบต่อไปนะคะ รอบที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ รอบที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ เราได้ ศูนย์ กับ ห้า นะคะ อ่า เราได้ ศูนย์ กับ ห้า นะคะ รอบที่เจ็ดสิบห้าได้ได้ศูนย์กับห้านะคะมาสามศูนย์แล้วก็ห้าศูนย์บนล่างไปเลยนะคะ มาบนล่างไปเลยนะคะอ่า รอบที่เจ็ดสิบหกนะคะเราก็จะใช้รอบที่เจ็ดสิบห้าคือเก้าศูนย์ห้านะคะเป็นทศนิยมอ่ะ ก็จะเป็น เก้าจุดศูนย์ห้า นะคะ เก้าจุดศูนย์ห้า คูณ เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะ เก้าจุดศูนย์ห้า คูณ เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะเราก็จะได้เป็น ยี่สิบห้า นะคะจุดสองห้านะคะจุดสองห้านะอ่ะจุดสองห้านะคะ อ่ะเราก็จะนำมาแทงในรอบที่เจ็ดสิบหกนะคะ เราได้ สองกับห้านะคะเราได้สองกับห้านะคะ อ่ะ สองกับห้านะคะรอบนี้วิ่งนะคะ อ่ารอบนี้วิ่งนะคะไม่เป็นไรนะคะ เลขมีเข้ามีหลุดนะจ๊ะ ต่อกันที่รอบที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะรอบที่เจ็ดสิบเจ็ดเราก็จะนำรอบที่เจ็ดสิบหกคือสามตัวบนนี้นะคะก็คือสอง สาม สี่นะคะ สองจุดสามสี่ คูณ เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะ เจ็ดจุดสองหนึ่ง เราจะได้แปดกับเจ็ดนะคะเราจะได้แปดกับเจ็ดนะ เจ็ดจุดสองหนึ่ง เราจะได้ตรงนี้นะคะแปดกับเจ็ดนะคะเราจะได้แปดกับเจ็ดนะคะ อ่าเราได้แปดกับเจ็ดนะคะตรงนี้ ค่ะ นะคะเราก็จะได้เป็นแปดกับเจ็ดนะคะแปดกับเจ็ดนะคะรอบที่เจ็ดสิบเจ็ดนะ อ่า แปดกับเจ็ดนะคะมาแปดบนนะคะมาแปดบนนะ ต่อไปรอบที่เจ็ดสิบแปดนะคะนำรอบที่เจ็ดสิบเจ็ดนะคะมาหารอบที่เจ็ดสิบแปดนะคะก็นำสามตัวบนนะคะสี่ศูนย์แปดนะคะสี่ศูนย์แปดนำมาคูณเหมือนเดิม สี่จุดศูนย์แปด คูณ เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะเราก็จะได้สี่กับหนึ่งนะคะได้สี่กับหนึ่งนะคะ อ่านำสี่กับหนึ่งมาเลย ได้สี่กับหนึ่งนะคะรอบนี้ก็สี่ แปดบนสี่ แปดล่างนะคะแตกเบิ้ลเลยนะคะสี่ แปดบนสี่ แปดล่างนะคะต่อกันที่ รอบที่เจ็ดสิบเก้านะคะก็นำรอบที่เจ็ดสิบแปดมาเลย ห้า สี่ แปด คูณ เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะ ห้าจุดสี่แปด คูณ เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะ ก็จะได้เป็นห้ากับหนึ่งนะคะห้ากับหนึ่งหลังทศนิยมนะ ห้ากับหนึ่งนะคะ อ่า ห้ากับหนึ่งนะคะได้ห้ากับหนึ่งนะคะ รอบนี้ก็แตกหนึ่งบนนะคะแตกหนึ่งบนนะแตกหนึ่งบนนะคะ รอบที่แปดสิบค่ะรอบที่แปดสิบนำรอบที่เจ็ดสิบเก้า สามตัวบนก็คือเจ็ดหนึ่งสามนะคะ เจ็ดจุดหนึ่งสาม คูณ เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะ ก็จะได้เป็นสี่กับศูนย์นะคะสี่กับศูนย์ นำมาเล่นต่อรอบที่แปดสิบนะคะได้สี่กับศูนย์ อ่ะ ได้สี่กับศูนย์นะคะรอบนี้ก็มาบนอีกแล้วนะคะ สี่ หกจ้าข้างบนนะคะสี่ หก รอบที่แปดสิบเอ็ดเลยนะคะ รอบที่แปดสิบเอ็ดเราก็จะนำรอบที่แปดสิบนะคะมา หารอบที่แปดสิบเอ็ดนะคะโดยนำสามตัวบน ก็จะเป็น สองจุดหกสี่ นะคะ สองจุดหกสี่ คูณ เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะก็จะได้เป็นศูนย์กับสามนะคะได้เป็นศูนย์กับสามนะคะ อ่ะเราก็จะนำศูนย์กับสามมาเล่นนะคะ วิ่งรูดได้หมดนะคะ อ่ะงวดนี้นะคะศูนย์ก็จะวิ่งนะคะส่วนสามก็จะมาล่างนะคะศูนย์วิ่งสามมาล่างนะคะเด้งๆนะคะ ต่อกันที่รอบที่แปดสิบสองค่ะรอบที่แปดสิบสองนะคะ รอบที่แปดสิบสองนะคะเราก็จะนำ รอบที่แปดสิบเอ็ด สามตัวบนศูนย์ หนึ่ง ห้า อ่ะถ้าเจออย่างนี้นะคะถ้าเจอศูนย์นำหน้านะศูนย์นำหน้า สามตัวบนมีศูนย์นำหน้าเราจะไม่เอานะคะเราก็จะมาใช้เป็นสองตัวล่างนะสองตัวล่างก็คือ สามจุดหก นะคะคูณด้วย เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะ เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะ เราก็จะได้เป็นเก้ากับห้านะคะ เราก็จะได้เป็นเก้ากับห้านะคะ อ่ะ รอบนี้นะคะ รอบนี้นะคะได้เก้ากับห้านะคะเก้ากับห้านะคะรอบนี้จะหลุดนะคะรอบนี้จะไม่มานะคะ อ่ะต่อกันที่รอบที่แปดสิบสามนะคะ รอบนี้ไม่มาเนาะต่อที่รอบแปดสิบสามนะคะก็จะนำ สามตัวบนนะคะคือหกหกหนึ่งนะคะ คือหกหกหนึ่ง หกจุดหกหนึ่งคูณ เจ็ดจุดสองหนึ่งเหมือนเดิมนะคะ หกจุดหกหนึ่งคูณ เจ็ดจุดสองหนึ่งนะคะก็จะได้เป็นหกกับห้านะคะ ก็จะได้เป็นหกกับห้านะคะอ่า ได้หกกับห้านะคะตรงนี้ก็จะเป็นวิ่งนะคะ รอบนี้ก็จะเข้าวิ่งนะคะส่วนรูดไม่เข้านะรอบนี้ อ่าต่อกันที่รอบที่แปดสิบสี่ค่ะแปดสิบสี่นะใช้รอบที่แปดสิบสามนะคะมาหาสามตัวบนก็คือหกสี่สามนะคะ หกสี่สาม หกจุดสี่สาม คูณ เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะ หกจุดสี่สาม คูณ เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะ เราจะได้ สาม กับ หก นะคะ สาม กับ หก นะคะ สาม กับ หก อ่า รอบนี้ทบเลยนะคะ รอบนี้ทบเลยนะ เราเมื่อกี้วิ่งเนาะ รอบนี้ทบนะคะ รอบนี้ทบ อันนี้หลุดนะคะ อันนี้ทบเลยนะคะ มาสามบนสามล่างเลยนะคะ มาสามบนสามล่างเลยนะคะ ต่อกันที่รอบ แปดสิบห้า จ้า แปดสิบห้า นะคะ เราก็ใช้รอบที่ แปดสิบสี่ ก็คือ หนึ่งสามสี่ หนึ่งสามสี่ นะคะ หนึ่งจุดสามสี่ คูณ เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะ หนึ่งจุดสามสี่ คูณ เจ็ดจุดสองหนึ่ง เราจะได้ หก กับ หนึ่ง นะคะ หก กับ หนึ่ง แล้วก็เบิ้ลนะ หก กับ หนึ่ง สูตรนี้นะคะ เบิ้ลในตัวไปเลยนะจ๊ะ สูตรนี้นะคะ หก กับ หนึ่ง นะ เราได้ หก กับ หนึ่ง เราได้ หก กับ หนึ่ง นะคะ อ๋อ แอดลืมบอกนะคะ แอดลืมบอกนะ อ่า ตรงนี้จะไม่เป็นหกกับ จะไม่เป็นหกกับหนึ่งนะคะ อ่ะ ถ้าเป็นอย่างนี้นะคะ ถ้ามีข้างหน้าจุดทศนิยม จุดทศนิยมนะคะ หนึ่งตัว จุดทศนิยมแค่หนึ่งตัวนะคะ ถ้าข้างหน้านะ เราจะใช้ท้ายสุดเลย จำที่แอดบอกแล้วก็เขียนไว้เลยนะคะ จำที่แอดบอกแล้วก็เขียนไว้เลยเป็นแนวทางนะ อ่า ถ้าข้างหน้านะคะ เป็นแค่เลขตัวเดียว หน้าจุดทศนิยมเป็นแค่เลขตัวเดียว เราจะใช้ข้างหลังเลย ก็คือ หนึ่งสี่ นะคะ ในการมาเล่นนะ หนึ่งสี่ ในการมาเล่นสังเกตรอบที่ผ่านๆมานะ มันจะข้างหน้าจะมี มีทศนิยมหลายตัวนะคะ ไม่ใช่แค่หนึ่งตัวเนาะ อ่ะ เราก็จะใช้ข้างหลังคือ หนึ่งสี่ นะคะ ในการนำมาแทง แล้วก็มันก็จะเบิ้ลในตัวนะ เราเห็นเป็นอย่างนี้เราก็คือจับมาเบิ้ลได้นะคะ ก็จะเป็นหนึ่งกับสี่นะคะ อ่ะ ก็จะเป็นหนึ่งกับสี่นะคะ ก็จะเข้าสี่ล่างเนาะ อ่ะ ก็จะเข้าสี่ล่างนะคะ ต่อกันที่งวดที่ แปดสิบหก นะคะ งวดที่ แปดสิบหก จ้ะ เราใช้รอบที่ แปดสิบห้า นะคะ ถ้า แปดสิบห้า นะคะ เป็นอย่างนี้ แปดสามสาม มันเบิ้ลอย่างนี้นะคะ เราจะไม่ใช้นะ เราจะไม่นำมาคำนวณสูตร เราจะใช้เป็นสองตัวล่างนะคะ อ่า ตัวไหนที่แอดได้บอกไปนะคะ ก็จดเลยนะคะ เราจะใช้สองตัวล่างนะคะ ถ้าเจอเป็นเบิ้ลข้างบนอย่างนี้นะคะ เราก็จะใช้สองตัวล่างมา สี่จุดเจ็ด นะคะ คูณ เจ็ดจุดสองหนึ่ง เลยนะคะ รอบนี้เราก็จะได้ แปด กับ เจ็ด นะคะ เห็นไหม เบิ้ลอีกแล้วค่ะ แปด กับ เจ็ด นำไปเบิ้ลได้นะ อ่ะ แปด กับ เจ็ด นะคะ อ่ะ รอบนี้หลุดเนาะ ตัวเด่นรองหลุดนะคะ แต่ว่ามาเบิ้ลนะคะ แต่สูตรมาเบิ้ลเนาะ นี่นะคะ หนึ่งหนึ่ง เลยค่ะ หนึ่งหนึ่ง เลยจ้ะ อ่ะ เบิ้ลเลยนะคะ ส่วนรอบที่ แปดสิบเจ็ด นะคะ รอบที่ แปดสิบ เจ็ด เราจะนำรอบที่ แปดสิบหก มาหาเป็นเบิ้ลเหมือนกันนะคะ สองหนึ่งหนึ่ง เราก็จะใช้ตัวล่าง สี่ศูนย์ มาใช้แทงนะคะ สี่จุดศูนย์ คูณ เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะ เราก็จะได้เป็น อ่า แปดกับสี่นะคะ อ่า แปดกับสี่นะคะ ถ้าเลขมันน้อยอย่างนี้นะคะ เหมือนแบบ เหมือนเลขซ้ำๆกันอย่างนี้นะคะ ก็อาจจะไม่มานะคะ อาจจะไม่มานะ อ่า แต่ก็ไม่แน่นะคะ อาจจะมาก็ได้ แต่ว่าสูตรก็คือจะหลุดเนาะ ก็จะได้แปดกับสี่นะคะ ได้แปดกับสี่ อ่า ได้แปดกับสี่เนาะ รอบนี้ก็จะหลุดนะคะ มีใครสังเกตไหมคะว่าเวลาเราทำสูตรนะ เวลาเราทำสูตรถ้าเลขข้างหน้าข้างหลังอะไรมันเป็นแบบเหมือนเหมือนคล้ายๆกันอะ รวยหวยรวยมันก็จะออกเหมือนแบบนี้นะคะ ก็คือจะมีบน เป็นเลข อ่า เหมือนเลขเจ็ดเนาะ ข้างล่างก็จะเป็นเจ็ดอย่างเงี้ย มันก็คือจะคล้ายๆกันเลย อ่า สังเกตหลาย หลาย หลายงวดงวดที่ผ่านมานะคะ ก็จะประมาณแบบนี้ ถ้าเลขมันเป็นแบบ คล้ายๆกันเนาะ แปดสอง แปดสี่ อะไรอย่างงี้ แล้วก็รอบสุดท้ายนะคะ รอบที่ แปดสิบแปด นะคะ รอบสุดท้ายนะคะ เรามาดูกันว่าจะเข้าหรือจะหลุดนะคะ รอบสุดท้ายนะคะ จะตกม้าตายหรือเปล่า แปดสิบเจ็ด นะคะ แล้วก็นำ หกเจ็ดศูนย์ นะคะ รอบนี้ไม่เบิ้ลบนเนาะ หกเจ็ดศูนย์ หกจุดเจ็ดศูนย์ คูณ เจ็ดจุดสองหนึ่ง นะคะ ได้อะไรเอ่ย ได้ สามศูนย์ นะคะ ได้ สามศูนย์ นะ มาดูรอบนี้ สามกับศูนย์ โอ้โห เข้าบนล่างเลยนะจ๊ะ ศูนย์ก็มา สามก็มาค่ะ อันนี้ จบแบบสวยๆนะคะ จบแบบเท่ๆไปเลยนะคะ อ่า จบแบบเท่ๆไปเลยนะคะ เข้าบนล่างไปเลยนะคะ เรามาดูสถิติกันค่ะทีนี้ อ่า ว่าเข้ากี่รอบนะคะ ในการเทส ศูนย์ห้า อ่ะมา ค่ะ เรามาดูสถิติกันนะคะ ก็จะเป็น อ่า ในรอบที่ เจ็ดสิบห้า นะคะ อันนี้ก็เข้าเนาะ นับเป็นหนึ่งไปเลยนะคะ รอบนี้นะคะ สองกับห้านะคะ วิ่ง ถ้าวิ่งก็ไม่ค่อยอันนี้เนาะ เราก็จะตัดไปเลยว่าไม่เข้านะ อ่า ไม่เข้า ดอกจันไว้เลยนะคะ รอบต่อมา แปดกับเจ็ดนะคะ สอง อ่า สองนะคะ รอบต่อไป สี่กับหนึ่ง สาม ห้ากับหนึ่ง สี่ สี่กับศูนย์ ห้า ศูนย์กับสาม หก อ่า อันนี้หลุดนะคะ แล้วก็วิ่งเนาะ อ่า แล้วก็เจ็ด แล้วก็แปด แล้วก็เบิ้ลเก้า อ่า แล้วก็รอบนี้หลุดนะคะ รอบนี้เข้านะคะ สิบรอบนะคะ อันนี้คือ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็สิบนะคะ สิบรอบนะคะ ใน หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ รอบนะคะ หลุดไปสี่รอบนะคะ สิบสี่ รอบหลุดไปสี่รอบนะคะ ถือว่าเดินดีมากเลยนะคะสำหรับสูตรนี้นะคะ สามบนคูณ เจ็ดจุดสอง นะคะ สามบนคูณ เจ็ดจุดสอง นะคะ อ่า สามบนคูณ เจ็ดจุดสอง นะคะ เราก็นะคะลองเอาไปเล่นนะคะในหวยยี่กีรวยรอบที่หนึ่งของวันที่ สิบห้า เดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ ลองนำสูตรไปใช้ดูนะคะ ถ้าใครสนใจเข้ากลุ่มวางหวยของแอดนะคะ แอดก็มีกลุ่มนะ สามารถแอดไลน์นะคะ แอดไลน์มาที่ ไอ ดี นะคะ เป็น ไอ ดี ไลน์นะ ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ เป็น N I N E L นะคะ แปดเก้าเจ็ด นะคะ อันนี้ ไลน์ นะคะ ไลน์ ไลน์ นะคะ อ่า ไลน์ นะคะ N I N E L แปดเก้าเจ็ด นะคะ ทักแอดเข้ามาขอเข้ากลุ่มได้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ แอดก็ขอจบไปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดคอมเมนต์นะคะ พิมพ์คอมเมนต์ใต้คลิปเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปนะคะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ